สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ บ่าย 3พี่น้อง ตกอีกแล้วครับ เมื่อคืนก็ตกแบบนี้ล่ะเมื่อคืนแห้งกว่านี้นะครับเมื่อคืนนี่โอ้ยยางหนาเลย เมื่อคืนตกประมาณ 10-20 นาทีได้นะครับ นี่บ่าย 3ตก รอบบ่ายครับเพราะว่ามันครึ้มมัดมือครับมื้อนี้ครึ้มเป็นตะตกนะครับแต่ว่า ตอนแรกก็คือว่าเพิ่นสิตกยามมื้อแลง ก็เลยว่าเตรียมตัวจะออกไปห้วยนะครับ ว่าจะไปเบิ่งวิธีการใส่กุ้งนะครับอาหารแบบใด ใส่เป็นจังไดใส่แบบใดนะครับว่าจะไปลงเรือนั่นแหละตั้งใจไว้นะครับว่าประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง 4 โมง ผลทางพุ่นก็มีการแข่งฟุตบอลนะครับมีกีฬา อยู่สนามอำเภอนะครับ ไผ่บึง ฝนตกห้ำครับ ต้องหยุดชั่วคราวนะครับเบิ่งแล้วโอ้ยเล่นตากฝนก็สิม่วนพี่น้อง สมัยตะกี้เนี่ยว่าเตะบอลตากฝนนี่ม่วนคักแล้วครับ แต่ทุกมื้อนี่อันตรายครับ เพราะว่ามันจะมีไอ้กรณี เสี่ยงกับฟ้ากับฝนนะครับเวลา อยู่กลางแจ้ง เวลาอยู่กลางแจ้งอย่างนี้นะครับก็อันตรายนะครับ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ นี่นะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้จุดธูปขอโชคแล้วนะครับพี่น้องผู้ใด บ่ทันเห็นคลิป กะเบิ่งคลิปนี้นะครับแล้วก็กลับไปย้อนเบิ่งคลิป ที่แล้วก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าจุดธูปแล้วนะครับ สำหรับ แนวทางไปเที่ยวน้อยเที่ยวลาวก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเน้นไปเที่ยวลาวนะครับ ชอบ ติดศูนย์นะครับพี่น้อง305บวกเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผู้ใดมักเลขเก่าเอาเก่าใส่นะครับ เอาเก่าใส่เข้าไปนะครับ จับเป็นชุด2โต้3โต้หรือว่า4โต้ก็ได้นะครับพี่น้อง9305นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางนะครับผู้ใดมักเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงครับประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ วัดเบิ่งก็ได้ครับเพื่อไอ้ เทพเทวดาเพิ่นเห็น เพิ่นอยากให้เฮามีโชค3โต้4โต้จังซี่พอได้เงินไปปลดหนี้นะครับ พอได้เงินใส่นะครับพี่น้องนะ นี่ครับที่ไผ่บึงนะครับบ่าย 3 โมงตกอย่างแรงครับ ส่ำนี้นี่ถือว่าแห้งนะครับ ฝนตกส่ำนี้นี่ถือว่าแห้งนะครับ อ๋อมอเตอร์ไซค์ ก็สิจวดคักแท้ ต้องปิดประตู ร้าน ข้าวสารอาหารแห้งนะครับต้องปิดประตูนะครับเนื่องจากว่าฝนมันสาดครับ ฝนมันสาดมันไงเขานะครับเดี๋ยวเกิดความชื้นครับ ส่วนร้านนี้ก็ยังเปิดนะครับร้านเสริมสวย เหมยลี่ ลูกค้าเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ครับกำลังได้กินข้าวเที่ยง ลูกค้ายืดผมนะครับยืดผมใส่เวลาด้นพี่น้อง5 ถึง 6 ชั่วโมงอ่ะ ถ้าผมยาวก็สิใส่เวลาด้นแน่นะครับถ้าผมสั้นก็สิเร็วขึ้นมาหน่อยนึง บรรยากาศฝนตกครับ นี่ร้านนี้เพิ่นก็ย่างไก่นะครับ มีย่างไก่ย่างหมูนะครับขายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ บ่าวโทนก็สิเพิ่มธุรกิจขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งสองอย่างอยู่ครับ ตอนนี้กำลังหาช่องทางอยู่นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากให้บ่าวโทนเฮ็ดหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่า เฮ็ดอีหยัง อยากใส่บริการบ่าวโทนก็ สอบถามเข้ามาได้เลยครับพร้อมให้บริการทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นด้าน สินค้า ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับหรือว่า ด้านวัตถุมงคล ทักมาสอบถามได้เลยครับพี่น้อง ได้รับทุกคนแน่นอนนะครับผู้ใดที่ ทำการซื้อขายผ่านบ่าวโทนนะครับได้รับทุกคนแน่นอนครับ นี่ พลูด่าง ต้นนี้จักซื้อต้นนี้หยังบ่าวโทนกับบ่ฮู้ไหมนี่ ต้นนี้คือต้นอะไรต้นนี้มันต้นนี้หยังแน่เนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นไม้มงคลครับแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อ ฮู้อยู่สองต้นนั่นแหละครับ เพราะว่าอยู่บ้านน้องหญิงก็มีนะครับแบบนี้ ก็เลยฮู้ว่ามันชื่ออีหยังนะครับ FC เพิ่นเอามาให้ แต่ว่าพวกนี้ หลายต้นนะครับที่บ่าวโทนจำชื่อบ่ได้อยู่หั่นก็หลายนะครับ แต่ว่าที่เคยจุดธูปขอโชคเพิ่นก็มีอยู่สองต้นนี่แหละครับ จิ้งจกเรียกทรัพย์กับโชคเก้าชั้นนะครับต้นอื่นบ่ได้จุดจักเทื่อครับ เอ้ย นักฟุตบอลยืนอยู่ในเต็นท์ <laughs> ฝนตกน้ำท่วมสนามเตะบ่ได้ <laughs> โอ้ เนี่ยซอยนี่ก็ท่วมแล้วครับ เนี่ย ตกดีอยู่ครับพี่น้องบ่มีลม ตกแบบบ่มีลมเลยนะครับ ฟ้าบ่ฮ้องฟ้าบ่เหลื่อมนะครับ มีฝนแต่ว่าลมบ่ปานใดนะครับ นะ สังเกตจากแผ่นป้ายหรือว่าใบไม้นะครับ สงบดีครับ แหมฝนตกต่อเนื่องนะครับช่วงนี้บรรยากาศ แถวศรีสะเกษคือฝนตกต่อเนื่องนะครับ2 มื้อแล้ว ชุ่มฉ่ำพี่น้องเมื่อคืนก็นอนเย็นเย็น เปิดพัดลมค่อยๆก็ได้ห่มผ้านะครับแบบนี้นี่ ถ้าตกแบบนี้นี่อากาศสิเย็นครับ เพราะว่าพื้นทางคอนกรีตนะครับพวก พื้นซีเมนต์จังซี่หรือว่าถนนเนี่ย ที่มันมีความร้อนอยู่แล้วพอมันถึงน้ำเข้าไปมันจะมีความเย็นนะครับมันจะเกิดความเย็น แต่ถ้าตกแป๊บเดียวตกพอสำนึงนะมันจะเอานะครับความร้อนมันจะระอุขึ้นมา แต่ตกแบบนี้ก็โอเคครับ อ่ะ บ้านไผตกแน่พี่น้องทางใดตกแน่เนาะมื้อนี้ก็ให้ซุ่มให้เย็นทั่วถึงนะครับ เข่าก็ใกล้ตั้งท้องบางพื้นที่ก็ออกฮวงแล้วนะครับ ถือฝนแบบนี้เข้าไปเนี่ยนี่หนักใบแน่ถือลมค่อยๆก็ล่มแล้วครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับให้โชคให้หมานสุขสุขคนครับผู้ใดที่สิไปเที่ยวน้อยหรือเที่ยวลาวมื้อแลงนะครับ9305นะครับ9305เป็นแค่แนวทางนะครับโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ